แซบบอซบิดเห้แต่น yeah. ้องจะแซบกว่าคุีดกใคเิจะออกใดูดาวตัวรก็มีแต่คนออกแต่าแม่ต้ามล่างนี่ะอย่งว่า มาเนี่ยคำฮักมะลินหาเฮามาเนี่นะแม่นเลยเนาะอือ่าตามตามตามเบียดเลยนคนดังมะลีนนำมาเนี่ยตากล้านให้สาวอืตอตรงเลยโอไยได้น้องสาวมาเนี่ะไม่หนักอะไรนี่นะกุ้งตี้อ่าคือใส่ลายแท้อ๋อ,อกระเซิร์มันเทะมันชิ<ค>ไปนะได้โบตอนนี้นก็ไปห้อหงหนำตลอดแหละยขนนลองเจ้าไปยังไข่อยู่เอ๋อไข่ชีให้น้องไข่พิโซองเจ้า กระตามก้อนก้นนี้น้องเจ้าวะแมนให้เจ้าวะนีดนึงคุณพ่อใส่เสื้อขาวคุณกันฮะงามกว่าท่อนองท้อโอ้ยจะมาลมกันอยู่นี่เด้อใายขนาดนเอ่ยจอหนะจอในคเอยกำมืองเลย ยกไยกซื้อยกไปวะเสี่ยวคุณไปยกไปนีไ่ะเสี่ยจะน้อยใจเมนวะโอ้ตํากุ้งนี่ให้กินวหร เขาไม่หัวกุ้งนี่น่ะเอ้าอ๋อมันเป็นกุ้งอันน้ำยูน้ำข้อเขาตั้งเป็นไ้เอ๊ะแ้าต่ำไวๆในหนึ่งดูวจะมาเห็นเต้คนอื่นยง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 นี่น่ะถ้ากินเยอะนี่ก็ได้เนาะจานเละแปลกๆเนาะคำพักมันนี่คือว่าเซตหาวิสิมาเอ้เป็นน้ำน้องเมียกัอยู่บ่เอาล a ต t o p แลาวักแอด์คอยเดะไม่มีมีวินลุดด่คันเราพักแอด์คอยเข้าไปมาหอดนทีปกติมันไม่ได้มาลิ้ดละ นี่นะเราขับแอดคนนี้ันรับพันบางทีคอยบมาหอด้่ยมันเชื่มล้ำตาเลยชิบไปได้ว่าใส่น้ำตาดูเลานาเป็นโลกคุ่น่ะแล้วเดี๋ยวไปเอาให้ขึ้นเสียงแห่งน้องัวเจ้านะไอทอมนะบัซ้เจ้าดอกบัซ้มเจ้าเพื่อนนะกุกกกิกันอะเด้ น้องกอ,อยังบท่ทนเลยเสียสุดเดยมาใชเจชียสิชมาอ้อยพูได้เยไม่ได้อ้อยหรอกใครเราับแอดกินซือกัน,น,นบบเลนนยันดีลยวองซีมเบียร์จะนำสารนาทำอะไรแอดดีดีดูแอดจะเป็นวัน้ำเขาเลยที่เที่ยวคือให้เได้เลย้าเ <c oughs> ราคืรรอสิบเพลงเนาตาซ้ำเนือนะ่ะแน่นวนสิคาะืมจะกินไก่งวเนาะาตัวเองมีเงินซื้อกินต่เบ เจ้าต่ำเองก่อนบอกว่าต่ำสำนีบได้โอ้มีมาเกินเขาหน้าทีเจ้าเป็นหน้าที่ต่ำใดเจ้าก็เกิ่งแม่พ่อเจ้าอยู่นี่น่ะเจ้ากระตัมมาเกินกันน่ะเทานี่จะท้าจะกินบ้างไหมถ้าจะกินอย่างกระโบต่ำใช่คุณให้เขาให้ตลอดแหละ กระพุ้ดเบียร์ก็ซื้อกินแล้วเนาะเบียร์ก็ไปเป็นเดี๋ยวไ่เคยนะเบียร์ข่อยก็ซื้อให้กินละมากค่ะมีแต่เงินกินเจ้าเน็ใจเต็มมา่อยข่อยซื้อได้่อยเป็นผู้ต่างโลข่อยมาได้ข่อยลืมนอกจากอาเบียร์ข่อยก็เลยเอาเบียร์รังนึ่งมาเออเม็ดล์รังนี่ละข่อยก็จะใส่ย่างก่อนย่างก่อนข่อยหลงหูเนาะเอออย่ามาเอาเรื่องเบียร์เด้อเจ้าจะมีแต่นิดอันนี้จะเป็นของเจ้าละมันนี่ว่าจะเป็นน้ำก้อนเบียร์มันขึ้นกระพอยได้โอ้ข่อยก็ซื้อนี่บางเพล จะให้ปลาให้ยังกินอิ่นกินเต็มมาซื้อแต่เบียรหลเท่าไรโรนึงเท่าไรโรนึงเซนห้าไลยโรนึ่งเซนห้าน่ะปยากบวยากได้คอลงโรยากโนึ่งเซนห้าน่ะโรนึงซนห้า่ะปยากให้นอกยอน่ะเซน้าก็ให้เราใส่เป็นชีสชมพูน่ะเข้าใจรเลยขะนั้นแอดยังเอาเบียร์งนึงมาท่านรเปิดเป็นชีสชมพูยี่สําไหนเนาะ การขึ้นตอนซีแชมพูกาคือนตอนเจ้ากับไยทอมแมเป็นจังไลน่ะเนป็นใจเบอรใจโตได้เวอร์มีน้องแลจีห่วงเนาะห่วงนะเนาะมีน้องสาวคนเดียวน่ะเธอก็ต้องหีเขียวนะวันนี้นะต้องอยูนิ่งนิ่งนะต้องย่ดีๆโดยจาะจะติ๊กเบี้ยให้น้องสาวข่อยกินหลายเด้อยน้องสาวข่อยไปให้พานผู้ชาย มาไล่ดอกริจะมาให้ควายเรเจ้าจะเอาน้องควายไปบูได้ได้เอือน้องจ้าคือเป็นแบบนี้นะน้องนึงบ่งบอกบอกไปซื้ออีกละออกเงินตัวเองออกไปซื้อเนาน้องเมื่อกี้ได้เอื้อยมันหน่อยนึง่อยเป็นนะนะน้องมาคนแบบนี้เลยมาเฮือนมาซานตรงผู้จักซื้อหยังมาเมีนสิมาทห้โตเป่าเด้อ มาทุ่นนี่นะคือบอกพอเงินนะพ่อแม่ตัวเองไปซื้อนะตายกุ้งซ้ำนั้นกันยังเพลงกคอนเบียร์ไปตอนนี้ต้มอันี่ตอนแรกก็ทีตั้มนกสาวของอี้ทันอ่ะตั้มไพ่จะไปกินน้งสาวเจ้าชูบอลซีมมึงดูชิมมึงดูให้ลองเปิดซีมก็เอามือซีมเลยเนาะผมมีบวกมีบวกนะผมมีบวกเงื่อนนี่นะแซบบ่แซบ แต่น้องเจ้าแซบกว่าโคตรใหญ่เลยใหญ่แค่ได้โค้งอะนะเอาเวดจำโดยเฉพาะเออมีไม่ไม่เท่อไม่ทู่อยู่บอกเขาลองก่อนเด้ออ้าวมันเป็นกระเทยเป็นได้ ถือว่าไปทางล่างเลยรสชานกรับอะไรนี่นะรสชาติเลยเลยไม่เล้วบูสร้างเบารสชาติเสร้างเบากันเฮ้อเสียคือเฮงเจ้าหันต่ำน้ำบูเป็นตักกินนั่นแหละฮันชิดต่ำเฮงเจ้าน่ะคอยเบาเป็นอย่างเป็นแดดน้องสาวเจ้าน่ะเป็นทุกอย่างทุกอย่างเลยใต้เป็นทุกอย่างจะเลยมือแต่ริเวนกินแต่เบียร์คดองกระเพียงเพียงเจ้าช่วยบ่ล่ะไใบอะไรนะคดองคำหาบ้านโอ้ดูหาบ้านนะเงินหาสิบล้าน ไปนั่นนะ่ะกินได้เบี้ยดูมือดูมือเพรามาเฮือนเฮ็ดยางเป็นเดใคยถามเพราะมาเฮือนเหอเฮ็ดยางเป็นเดกดเฮือนก็้อนสักเครื่องสักของ,ของเป็นเม็ดไปน่น่ะคันเมื่อบ,าาบ,าบ้านค่อยน่ะบ่แม่นว่าใช้สักเครื่องสักเครองเลยจอตปป้องได้เปเปลีเข้าให้มาไดยตอนได้เป็นทางให้ไหหด,ด,ด,ด <c oughs> เลยเบี้ยนี่ยังข่อยไป่ต้องซ้าข่อยเฮ็ดดอกไปนั่นค่ะรอง50ล้านเออจับแขนเซนห้าจับขาดเซนหกคันจับอันนั้นหาบ้านคุณอะไปยืมเงินธนาคารก่อน แสดงว่าเจ้าแมักน้องสาวคอยเป็นบบน้องสาวคอยงามดิมีชื่ออีกสักเครื่องก็มางามซักหางรับรองว่าแม่จะหักแหงเลยนะถ้าเบิร์นเจอคันบดขึกลูกปืนแม่คอยนะเอาเกาขนหนนั่นหนึ่งดูมันนั้นคารองยังบูได้ไปเกาะแขนเขาเลยนี่ก็ได้นี่ก็ใจง่ายเนาะใจง่ายง่ายเด้โอ้ยมาบกคราบเดี๋ยมันนี่นะมองข้างๆงดาว หัวเราซื้อเบียร์ซื้อยังมากินอยู่มันเต็มทีตัวฮาดเราพนตอนนี้น้องนอนซื้อเนี่ยซื้อเบียร์อีกดูเบียร์หมดแล้วมัละด้วย,วย <champions> โอเคโอเคตามตามเหมือนเนี่ยมาวันนี้ท้าเนี่ยขพักใจดีแน่นอน ก็เพราเต็มรางก็บพเป็นอย่างอันนี้นะเออเอาเอาเอาเม็ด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 เป็นรางกินเบียร์ฟรีเสียบๆน้ำตาเแซ่บๆเลยเบียร์ยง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 เบียร์บอร์ได้สู้นี่ตั้งเสียบยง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 เบียร์เบอร์แล้วเบียร์เบอร์แล้วน้องเคยเคย อ๋าต mm. ้องเต็มทีเลย đấy ต้อห mm. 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 ักคหักมาโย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 มาโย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 หักมาเบียร uh. ์หมดละดิเออนี yeah. ่นี่จังแม่นอนเคยมาแบบนี้เลยหักเบียร์หมดแล้วเบียร์หมดละดิน่ะเบียร์หมดแล้วเบียร์หมดแล้วนะแล้วเรจะไปซื้อมาบ้างเด ไอ้เจ้าเป๋ไอ้ไอ้เจ้าปอยนั่นนั่นยมาลมา。สุดยอด。ูุดยอด。สซดยอับใครเงี้ยเจ้าโอ๊กดู้เด้ารั้งตัวกก็มีแต่คนออกแตว่าแม่ส้างซ้ำ่างนี่น่ะเพระัยังหัวไส้นาะเพราะไม่หัวไส้ไขได้แบบนี้น่ะโอ้แต่ว่าแม่สร้างซ้ำ่างแล้วเอาอยู่นี่น่ะโอ้ยข้อเสื่อเลยดโอ้ยข้อเสื้อมืนจะได้กว่าแล้วสองเงี้ยุดเลบอก้เราเพื่อ